เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้นะครับอันนี้เป็นรถเก๋งครับรถเก๋งโปรตอน ปี 08 ครับสภาพดีปียังใหม่ไปขี่จ่ายตลาดส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียน ไปทำงานสบายๆครับคันเล็กๆน่ารักหาที่จอดง่าย สภาพยังใหม่ครับสมบูรณ์ เดิมสนิทเลยทีเดียวครับตัวท็อปด้วยเครื่องดีเกียร์ออโต้เล่มชุดโอนครบๆกับราคาแค่ 49,000 บาทเท่านั้นเอง ราคามอไซค์ครับไปขี่กันสวยๆหล่อๆมีแอร์แบ็กด้วย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เจ้าของเช็คอินไว้ที่เชียงใหม่ครับพิกัดดูรถอยู่แม่โจ้ 49,000 บาท เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ